คะ น้องนินจะมีเรื่องคุยเรื่องขำได้ตลอดเวลานะ เขาจะอยู่200 ปี เขาจะอยู่200 ปีขำวันหนึ่ง ขำสุดๆวันหนึ่งจะอายุยืน7 วันว่างั้น ขำทุกวันขำทุกเวลาจะอายุไป200 ปี <laughs> จะอายุยืนไป200 ปีนะคะณัชชาสวัสดีค่ะจากพี่อมพรนะคะ อายุจะยืนไป200 ปีนะ ที่จริงน่ะวีก็ไม่เคยขำแบบว่า ขำมากๆอย่างนั้นนะ ก็ได้แต่ยิ้มหัวเราะอะไรประมาณนี้เนาะแต่จะขำสุดๆมั้งนั่นไงไม่เคยขำนะ โสสวัสดีค่ะจากพี่อมพรนะคะ ขำแบบน้องนินไม่เคยขำนะแบบ นานๆจะทีถ้าขำอย่างนั้นนะอย่างว่าล่ะเป็นเพื่อเต็ม ถ้าขำแบบน้องนินนะ ขอบคุณป่าวศักดิ์ขอบคุณคุณนัชชานะคะ10 ล้านดวงตาสวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องวีชาแนลนะคะ พูดคุยทักทายกันตอนสายๆนะคะ พูดคุยทักทายกันตอนที่สายๆ สวยเข้าใจสาวไม่ห่างนาง อยู่ดี ก็ใส่กันเกินไม่เสียกัน นั่งยันเขา นั่งชันเขาสวัสดีเก้าดวงตานะคะ เปิดพัดลมพนะเย็นใจจอย ฟ้า ให้เกื้อฝนจัง ขอบคุณ หลังคาบ้านที่จอดไว้ให้นะคะขอบคุณมากมายนะคะ จอดบ้านจอดช่องไว้ให้เนาะ9 ล้านดวงตาสวัสดีนะคะ9 ล้านดวงตา ให้ดูแสงสว่างหน้าบ้าน ให้ดูแสงสว่างพอเราลุกออกมามันมืดเลยเนาะ ค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูนก เดี๋ยวจะพาไปดูนกนะน่ารักน่ารักนะ เดี๋ยวนี้เขาเหลืออยู่ตัวเดียว นกไปไหนไม่รู้สงสัยแมวจับไปกินแล้วไม่เข้ามาเลย สงสัยแมวจะจับไปกินสวัสดีนะคะ11 ล้านดวงตา นี่นอนอยู่นี่เลย น่ารักเนาะ
เอามันยังอยู่เหรอ
อยู่
เอายังเอ้ยยังกลับมาหากัน
อยู่ตัวเดียวตัวหนึ่งไปแล้วอันนี้ลูกมันนะคะลูกมัน อันนี้รังเขาที่เขาทำนะเขาทำรัง เสียงร้องดังๆนะไม่รู้ตัวหนึ่งอยู่ไหน เสียงจี๊ดจี๊ดนี่เสียงของเขานะ หายไปตัวหนึ่งจริงๆเขาจะอยู่สองตัวคู่กัน ตัวหนึ่งบินไปแล้ว